คือปวดมาตั้งแต่เริ่มเป็นประจำเดือนแรกๆเลยอะค่ะคือจะถ้ามีประจำเดือนก็จะปวดท้องมาก
อืม
แบบขาเดินไม่ไหวเลยค่ะขาสั่นไม่มีแรงเนี่ย
อืมอืม
ค่ะก็
ก็คือไปทำงานไปเรียนไม่ได้
ไปเรียนไม่ค่อยไหวค่ะ
ไม่ไหวเลยนะฮะเคยไปหาหมอไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่เคยไปค่ะเพราะว่าพอปวดก็กินยาแก้ปวดตลอด
ปวดก็กินยาแก้ปวดอ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็
แล้ว
ก็เมื่อกลางปีที่แล้วไงค่ะมัน
คือทุกปีก็เอ้ยทุกเดือนก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้มาตลอดค่ะ
เอางั้นผมขออนุญาตถามอาจารย์คือกรณีที่พอผู้สุภาพสตรีจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมียาแก้ปวดปวดประจำเดือนเนี่ยพกติดตัวไว้ ทานเป็นประจำทุกเดือนอย่างนี้มันอันตรายไหมครับอาจารย์หรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
คือเอ่อในช่วงแรกๆที่เริ่มเป็นประจำเดือนเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีปวด
อืม
อ่าหลายๆเดือนติดกันแต่พอนานเข้านานเข้าเนี่ยมันควรจะซาลง นะฮะมันอาจจะปวดนิดหน่อยแค่นั้นที่ที่เราไม่ต้องทานยา
ครับ
แต่ถ้าปวดมากเป็นประจำอย่างเงี้ยควรจะต้องไปพบแพทย์
อ๋อของของหนูปวดเยอะขึ้นไหมฮะ
ปวดค่ะปวดเยอะตลอดเลยทุกเดือน
มากขึ้น
ค่ะ
แล้วแล้วมีได้ไปตรวจ
ไม่ไม่ได้ไปตรวจเลยค่ะ
ยังไม่เคยไปตรวจเลย
ค่ะ
เอาแล้วมาทราบได้ไงว่าเป็นซีสต์ที่ปีกมดลูก
ก็กลางปีที่แล้วค่ะคือประจำเดือนนี่มา
อ่า
มาทั้งเดือนเลยอะค่ะ
มาทั้งเดือนเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เกือบสามสิบวันนั่นก็คือมี
มีประมาณยี่สิบแปดวันนะคะ
โอ้โหอันนี้ผิดปกติใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ผิดปกติแล้วปกติจะมีสามถึงห้าวันถ้าจะลากยาวไปก็ไม่เกินเจ็ดวัน
อืม ไม่เกินเจ็ดวันอันนี้มาตั้งยี่สิบกว่าวันไปหาวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ก็ไปหาอีกเดือนหนึ่งอะค่ะก็ไปหาหมอ
โอ้โหทนมาให้เดือนหนึ่งแล้วไปหาอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วคุณหมอตรวจแล้ว
ตอนแรกก็เจาะเลือดก็ไม่ไม่ไม่เจออะไรค่ะก็ทีนี้ก็หมอก็ส่งเข้าไปห้องอัลตราซาวด์ค่ะ
พบอะไร อืม ครับ
แล้วก็เจอซีสต์ที่ปีกมดลูกข้างซ้ายค่ะ
ขนาด
สองเซนค่ะ
สองเซนถือว่าใหญ่ไหมครับอาจารย์นภัยครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
สองเซนไม่ใหญ่แต่ก็
<laughs> แต่ก็ไม่ดี
ส่งผลกระทบเอ่อที่ที่ทำให้มีอาการปวดประจำเดือนได้เอซีก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าใช่ไหมครับว่ามันเกิดจากการตกค้าง
อ่า คือคือถ้าเป็นซีสต์จริงๆอะนะฮะก็คือก็เยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญผิดที่นั่นแหละค่ะ
อืมนะฮะอ่ะคุณหมอแนะนำว่าต้องรักษายังไงครับ
คุณหมอบอกว่าต้องผ่าค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่ยังไม่อันตรายเท่าไหร่อะค่ะก็เลยให้รอดูไปก่อน
แล้วระหว่างนั้นให้ทานยาหรือ
ก็ ให้ยามาทานค่ะ
ให้ยามาทาน
ค่ะ
ทานมันจะเป็นยากลุ่มอะไรครับอาจารย์ครับ
ฮอร์โมนนะคะ
อ๋อเป็นลักษณะของฮอร์โมนเพื่อที่จะขับมันออกไปหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะถ้าปรับระดับฮอร์โมนให้ มันปกติ
ครับ
ซึ่งฮอร์โมนมันมีหลายตัวนะคะเขาก็จะใช้ปรับไปปรับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้ามันปกติบางทีมันก็หายไปเองได้
อ๋อก็โอกาสที่จะหายไปก็ได้นะฮะแล้วหนูทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ทานประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ก็คือพอทานปุ๊บประจำเดือนก็หยุดปั๊บเลยค่ะ
พอทานปุ๊บประจำเดือนอ๋อเพราะว่าทานเป็นฮอร์โมนเข้าไป
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ประจำเดือนก็หยุด
ค่ะ
อาการปวดยังมีอีกไหม
ก็มีปวดแต่น้อยลงอะค่ะ
ปวดแต่น้อยลง
ตอนที่ทานยาหมออะค่ะ
อ่าฮะตอนนั้นใจชื้นไหมว่าจะหายละดีขึ้น
ก็นิดนึงอะค่ะ
นิดหนึ่ง
แต่กลัวกลัวผ่า กลัวโดนกลัวโดนผ่า
อ๋อกลัวโดนผ่าแล้วต้องทานทานต่อเนื่องมาจนนานแค่ไหนฮะ
ก็พอยาหมอที่หมอให้มาหมดอะค่ะ
อืม
ก็ทีนี้ประจำเดือนก็กลับมาค่ะแล้วก็ปวดท้องมากเลย
ปวดมากขึ้นไหม
มากขึ้นค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นในกลุ่มคนเหล่านี้ถ้าเกิด ฮอร์โมนที่แพทย์จ่ายก็จะต้องทานไปตลอดเหรอครับอาจารย์
คงไม่ตลอดนะคะมันก็จะต้องทานไปประมาณสามสี่เดือนนะคะ ค่ะ
อ๋อประมาณสามสี่เดือน
ค่ะ
นะฮะแต่ของน้องทวีพรเนี่ยแค่เดือนหนึ่ง
ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองค่ะ
ประมาณที่กว่าๆที่ทานทานฮอร์โมนไป
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ซึ่งโทษนะคะซึ่งจริงๆหมอก็ต้องนัดพบอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ให้ทานอาทิตย์เดียวแล้วหยุดคือหมออาจจะต้องให้ลองทานดูก่อนแต่ว่าหมอ
ค่ะ
อืม
ก็จะนัดเมื่อยาหมดนะฮะ
เอ่อหมดก็ต้องกลับไปหาท่านเพื่อที่จะทานต่อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เราไม่ได้ไป
พอยาหมดก็คุณแม่ก็ให้ทานบิมสีเขียวเลยอะ
อ๋อคุณแม่ไปเจอบีมสีเขียวก็เลยให้ทานเลย
ค่ะเพราะว่าปวดท้องมากแบบไม่ไหวเลยปวดท้องมากกว่าเดิมอะค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว พอพอทานไปอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างอาทิตย์หนึ่งนั้นดีขึ้น
ใช่ค่ะประจำเดือนหยุด
แต่พอเอ่อยาหมด คุณแม่ก็เลยให้ทานบิมแทนเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเห็นหนูไม่ไหวแล้วอะปวดท้องมากเริ่มดีขึ้นเลยค่ะก็การปวดก็หายค่ะทานกับน้ำมังคุดด้วย
อ๋อมีน้ำมังคุดเข้าไปด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับอธิบายให้หน่อยครับ
ครับก็ของแปลกปลอม แคปซูลสีเขียว ก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีมากขึ้นก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะครับทีนี้เมื่อกี้บอกหกเม็ดที่ผม
<laughs> ครับ
ทำท่าตกใจก็คือผมลืมไปว่าเธอรู้ว่ากำลังจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมก็คือซีสต์คือตามปกติในอาการทั่วๆไปเราจะไม่ถึงหกอย่างกรณีเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์เนี่ยสี่เม็ดหกเม็ดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะมันจะได้ไปเร็วๆแล้วน้ำมังคุดก็ช่วยกันนะฮะแต่ถ้าให้กินคนละเวลานะฮะมันก็จะช่วยกันไปจัดการได้อย่างรวดเร็วมาก
ครับ คือสูตรของการดื่มน้ำมังคุดกับแคปซูลสีเขียว
ถ้ากรณีจัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็ให้กินคนละเวลากัน
คนละเวลานะครับเช่นท่านดื่มน้ำเช้าก็แคปซูลกลางวัน
ครับ ก็ ให้ห่างกันสองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมง
ครับ
นะครับทานอยู่นานแค่ไหนคะ สูตรนี้
ทานประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือนก็คือวันละหกเม็ด
ค่ะ น้ำมังคุดก่อนนอนหนึ่ง
กับน้ำมังคุด
หนึ่งซองค่ะ
หนึ่งซองแล้วระหว่างนั้นเป็นยังไงฮะ
ก็ปกติค่ะประจำเดือนก็มาปกติเลยแล้วก็ปวดท้องน้อยลงค่ะ
ปวดท้องน้อยลง
ค่ะ
มีอะไรผิดปกติไหมฮะ
ซีส
ไม่มีค่ะ
ซีสซีสยังอยู่ไหม
เออไอ้เจ้าก้อนผิดปกติที่เรากังวลอยู่ยังอยู่ไหม
ก็คุณหมอก็นัดไป พบค่ะเดือนมกรา
อืม หาคุณหมออีกครั้งหนึ่งที่เคยตรวจเราว่าเราเป็นซีสต์
ค่ะ ค่ะ
ท่านทำไงฮะตรวจยังไงครับ
ก็ ก็กดดู กดตรงที่เป็นนะคะตรง
อ่า
เขาก็บอกว่า คำไม่เจอแล้วค่ะ
คลำไม่เจอแล้ว
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็เขาก็เลยส่งไปห้องอัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ่าไปอัลตราซาวด์ให้มั่นใจละว่ายังอยู่ไหม
ค่ะ ก็ไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ ไม่เจอแล้ว
ค่ะ
เอออันนี้คือกรณีที่เราพอจะอธิบายได้ไหมฮะอาจารย์
ครับก็ก็อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ ก็คือว่าซีสต์มันก็คือของแปลกปลอมถ้าภูมิคุ้มกันของเราสร้างขึ้นมามันก็จัดการได้